คุณวัชรพลโตมรศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนาผมมีเรื่องหารือท่านประธานที่จะกราบฝาก2เรื่องครับ เรื่องแรกอยากจะกราบฝากท่านประธานไปถึงกระทรวงมหาดไทยโดยท่านรัฐมนตรี และท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ผมได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่มในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาคือท่านนายกสุทินชาติพุทธาและท่านกำนันตำบลหนองกระทุ่มคือท่านกำนันศักดิ์ชัยชาติพุทธา สืบเนื่องจากในขณะนี้เป็นหน้าฝนครับท่านประธานครับและที่ผ่านมาเนี่ยได้มีถนนเส้นหนึ่งก็คือถนนสายสะพานบ้านนาตมหมู่ที่9ตำบลหนองกระทุ่มไปถึงถนนบ้านไปถึงบ้านหนองยารักหมู่ที่12ซึ่งเส้นทางเส้นนี้เนี่ยยาวประมาณ 1,160 นะครับก็คือพันกว่าเมตรและขณะเดียวกันก็ถนนเส้นนี้นี่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สอบถามไปทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ในแผนแล้ว จบจนวันนี้หลายสิบปีครับถนนเส้นนี้ก็ไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างเลยทั้งที่ใช้งบประมาณเพียง4ล้านกว่าบาทจึงอยากจะกราบฝากท่านรัฐมนตรีและโดยเฉพาะยิ่งท่านอธิบดีนะครับได้กรุณาได้ส่งคนเข้าไปดูและเร่งรัดกำชับให้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องที่2ครับที่จะฝากท่านไปถึงกระทรวงอุดมศึกษาเพราะเหตุการณ์แห่งนี้เนี่ยเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในเขตตำบลสุรนารีโดยผมได้รับเรื่องร้องทุกข์จากท่านกำนันจุนเข็มทองและท่านนายกองค์การนายกเทศบาลตำบลสุรนารีท่านนายกสมยศรัตนปีนุชมีถนนรอบรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับท่านประธานครับมีความยาวประมาณ3กิโลเมตรซึ่งได้มีการดำเนินการในการที่จะดูแลโดยมหาวิทยาลัยแต่ในขณะนี้ครับถนนเส้นนี้เกิดความชำรุดทรุดโทรมและก็ไม่ได้ดำเนินการในการซ่อมแซมเลยจึงอยากจะกราบฝากท่านประธานนะครับไปถึงกระทรวงอุดมศึกษานะครับได้ดำเนินการในการที่จะบอกกล่าวให้กับมหาวิทยาลัยนะครับได้กรุณาแก้ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตนั้นเพราะเดือดร้อนมากในขณะนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับ